พลอยต้องเน้นย้ำเลยนะว่า no work no pay ไม่ใช่ว่าเราจะไปหักเขากี่บาทก็ได้นะ สุดท้ายต้องคำนวณจากค่าจ้างจริงของลูกจ้างเท่านั้น พอยกตัวอย่างมานี่เงินเดือน 30,000 เราเอามาคำนวณเป็นรายวัน รายชั่วโมง รายนาทีเลย แล้วก็ไปดูว่าวันนั้นเขาอ่ะมาสายนานเท่าไหร่ 30,000 เราคำนวณเริ่มต้นที่คำนวณเป็นรายวันก่อน ก็เท่ากับเขาได้วันละพันเนาะ แล้วก็คำนวณเป็นรายชั่วโมง เขาได้ชั่วโมงละ 125 บาท นำ 1,000 หาร 8 8 ก็คือจำนวนชั่วโมงปกติที่เขาทำงานต่อวัน แต่ถ้าบริษัทเราทำงาน 9 ชั่วโมงก็คือหาร 9 นะ แต่เดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่า อ้าว 9 ชั่วโมงไม่ผิดหรอ เอาใหม่นะ กฎหมายกำหนดว่าทำงานไม่เกินเวลา 8 ชั่วโมง หรือตามที่ตกลงกัน แต่ต้องไม่เกิน 48 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ทีนี้ถ้าเราให้เขาทำ 9 ชั่วโมง แต่ 5 วัน 9 5 45 ไม่ได้ผิดกฎหมายนะ แต่ต้องกำหนดเป็นนโยบายตั้งแต่แรกว่าบริษัทเราทำ 9 ชั่วโมง อันนี้ถึงจะทำได้นะคะ แล้วก็นำมาคำนวณเป็นรายนาที เมื่อกี้รายชั่วโมงคือ 125 ใช่ไหมคะ เรานำ 125 มาหาร 60 เท่ากับนาทีละ 2 บาทกว่าๆ เน้นย้ำนะว่าถ้าเป็นเศษ เป็นกรณีมีเศษให้ปัดลงนะ เพราะปัดขึ้นเนี่ยจะกลายเป็นว่าเราไปหักเขาเยอะกว่าค่าจ้างจริงๆของเขาให้ปัดลงนะคะ ดังนั้นเมื่อเราคำนวณแบบนี้ออกมาได้แล้วเนี่ย มาทำงานสาย 10 นาทีก็คือเนี่ยค่ะ เราก็นำ 2.083 คูณ 10 ก็เท่ากับ 20.83 บาท ดังนั้นถ้าวันนั้นเขามาสาย 10 นาที เขาก็จะได้รับค่าจ้างนำ 1,000 มาลบ 20.83 บาท ก็เท่ากับ 979.17 บาท อันนี้คือความหมายของการจ่ายค่าจ้างตามส่วน แต่เน้นย้ำว่าต่อให้เขามาสายแบบมากขนาดไหนอะแล้วเราลดไปอะค่ะ ค่าจ้างของเขาก็ต้องไม่น้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำต่อวันเท่านั้นนะ เพราะว่าถ้าน้อยกว่านี้ก็คือผิดอีกนะ